สวัสดีครับ โยโย่ ทุกคนกินข้าวหรือยัง อยู่กินข้าวแล้วนะ ข้าวลอยด้วย เหมือนแบบไลฟ์แบบจริงจังปะ วิ 2,500 คนเลยเหรอสวัสดีครับ 2,600 อุ้ยอย่ามาเยอะดีเขินปิดไลฟ์หนี เฮ้ย เอฟเฟกต์มา โดดเรียนมาดูโดดเรียนมาไลฟ์เหมือนกัน อะไรนะบอกว่าจะเป็นตัวอย่างจะเป็นตัวอย่างจะเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยพี่เบญจโกะอยากใส่ผมได้ นี่คือข้าวเช้า เห็นแล้วใช่ไหมขอบคุณทุกคนที่ดูรายการด้วยนะฮะน่ารักมากน่ารักมาก อีก3 วันวันอะไรนะ นี่ใส่ชุดนี้ตั้งแต่รายการออนจนถึงตอนนี้อาบน้ำบ้างนะคะอาบแล้วไปสัมภาษณ์มาทุกคน เราสัมภาษณ์ออนไลน์เราก็เลยยังอยู่ในชุดนี้แบบออนไลน์ อยู่มีชุดนี้ตัวเดียว อูจะบอกความลับให้ว่าอูสามารถใส่เสื้อนิสิตซ้ำได้เป็นเดือน เอาอะไรกับชุดธีมเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยเหงื่อก็ไม่ออก ชุดซักยัง อะไรสวัสดีครับพี่โอ้ยคุณนินจาเนี่ยเมื่อวานคุณนินจาไม่เข้ามา มันแบบ impossible มากที่คุณนินจานอนเร็วมากอ่ะ มันแบบ ไม่ชุดเราสัมภาษณ์มาแล้วเดี๋ยวมีสัมภาษณ์ต่อก็เลยระหว่างว่างๆก็เลยมานั่งไลฟ์ไง ปื้มแรปชื่อแฟนคลับมากงุ้ยไปซักก่อนพี่อูไอจีฉันไม่แจ้งเตือนไม่ต้องเศร้าไปนะครับคุณนินจารอบหน้าต้องมีนะครับคุณโฟมิกต้องมีคุณนินจาเข้ามาแล้ว แบบว่าเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ด้วยที่ไปบุกเบิกทางด้านละตินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันต้องมาแนะนำแล้วนะทุกคน เหมือนพี่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้มาแล้ว3 วันอ๋อจริง ไม่เกินนั้นเลย คุณเบนซ์ T-Pop มันเดินแล้วนะคุณสนใจแบบกลับมาไหมคุณเบนซ์ come back come back อะ come back อะแบบ come back มันเหงาเว้ย นั่งที่เดิมหลายวันมากเหงาทุกคนต้องการเยียวยาทางหัวใจอะ น้องวีคนสวย FC จริงหรือเปล่าคิดถึงก็บอกก็คิดถึงดิไว้เจอกันอีกไว้เจอกันอีกนะ บอสอยู่ไหนบอสเข้ามา Discord เปล่าพี่ว่างแล้วเนี่ยว่างจริงๆแล้วพี่ขอโทษนะเมื่อวานที่ไม่ได้ตอบ เอาแบรนด์ขวดน้ำออกด้วยค่ะเดี๋ยวเข้าใช่ไหม ไม่ผมจะกินจากอย่างนี้ ดูกางเกงหน่อยพี่อู๋พี่อู๋ save ตัวเองครับใครคิดว่าผมใส่ขาสั้น no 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 ไม่มีทางเราแบบว่าเรารู้เผื่อคนแบบเอ้ยต้าอู่ยืนหน่อย เราผ่านช่วงแบบเราผ่านยุคที่แบบเราใส่ข้างบนดีแล้วกางเกงบ็อกเซอร์ไปนานแล้ว ลูกค้าเข้าได้นะเนี่ยทุกคนใครดูอยู่ที่เป็นลูกค้าเอาไปขายงานได้นะครับช่วงนี้คนดู story IG อูเยอะมากเลยนะครับยอด engagement ขอทักดูได้เลยนะครับผมครึ่งแสนนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับลง product หนึ่งนะครับผมคิด10วิว10วิวละบาทแค่นั้นเอง ถ้าเอาไม่ยังไม่ต้องให้จ่ายเงินก็ได้เดี๋ยวแคปยอดวิวให้ดูนะ ถ้ายอดวิวเยอะเอาไปหาร10แล้วเป็นค่าจ้าง ทำไมคนมาดูเยอะล่ะ ควรเรียนหรือดูพี่อู๋ไปเรียนเอาไปเรียนเดี๋ยวเจอกันละกันเดี๋ยวมาไลฟ์สักตอนประมาณ 5 โมง ไม่ได้4 โมง 4 โมงเจอกันให้ทุกคนเต็มตัวเดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟังสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ คิดถึงทุกคนเลยอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟัง โอเคเจอกัน4 โมงนะแป๊บนะ FC วงต้าอู๋ออฟโรดไดมอนด์เจเลอร์เป็นต่อค่ะ ชื่อวงยาวย่อให้หน่อยก็ได้ชื่อว่าตออลดมจลปตได้ปะล่ะย่อให้หน่อยได้ปะล่ะ จะไล่แฟนคลับอยู่แล้วต้าอู่ไม่ได้ไล่พี่เขาโทรมาแล้วแบบว่าแต่งเต็มจังอุ้ยนี่แต่งชุดนอน นี่นอนชุดนี้นะเนี่ย ไอช่วงนี้เสียงสูงว่ะเสียงสูงใจเย็นใจเย็น ไม่คือผมมีสัมภาษณ์สื่อเยอะมากแล้วเราก็นั่งสัมภาษณ์ from home เนี่ย ก็คือโชคดีกว่าเพื่อนๆที่แบบไม่ต้องตื่นเช้าไปแต่งหน้าทำผมนะ โชคดีอะไรป่วยเหรอ จำยากกว่าอีกขอร้องเอ้า แต่ว่าถ้าจำได้แสดงว่าเท่มากเลยนะตออลดมจลปต เฮ้ยชื่อวงอะไรอ่ะสวัสดีครับผมต้าอู่ตออลดมจลปตครับ เออ好多人啊，对，好多人咧。有，对对，一开始我们只有20多个人，对对对对。那你看起来你骄傲吗？你的孩子可以能够出道了。然后呢，我希望出道了，就是 <laughs> 我也不想到，我也告诉你们，你们啊，ต้องพูดว่าอะไรอ่ะ告诉你们，我很开心，因为我不想到在我们 <clears throat> 在上海的时候，从我去中国到这里，你们还在这里，supporting me, so 我很开心，我很开心，在我出道的时候，你在我的身边，我很开心，谢谢。วันนี้มีแค่2พยางค์คืออะไรอ่ะ ขอชื่อย่อให้ผมบ้าง ย่อแล้ว ย่อแล้วนะ ย่อแล้วเมื่อกี้ ขอซับไทยหน่อย อุ๋ยบอกว่า อุ๋ยดีใจนะที่แบบแฟนคลับจีนที่แบบตามเราตั้งแต่เราไปที่จีนเนี่ย แล้วตอนนี้เขายังอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นป้างเชี่ย ก็ได้แต่ถาม หัวใจมันแปลไม่ออก แค่รู้ว่า บอกเขาไปว่าไม่ถอดชุดมา3วันแล้ว ก็นอนแล้วก็สระผมล้างหน้าแล้วก็ขึ้นมาไลฟ์เลยอ่ะ บ้าเหรอ พี่มิก อยากกินโอมากาเสะอะครับ รอคุณเบนซ์เลี้ยงอยู่นะ เดี๋ยวอูเลี้ยงต้องเลี้ยงเบนซ์เพราะว่ารอบนั้นจองไปให้แล้วก็ไม่ได้ไปกินขอโทษ พูดขอโทษตรงนี้เลย รักษาสุขภาพได้เลยครับ ทุกคนด้วยนะ ทุกคนด้วยรักษาสุขภาพ ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระลอกที่เชื่อว่ารอบนี้น่าจะติดเยอะกว่าทุกรอบนะด้วยตัวยีนของแบบโคโรนาไวรัสรอบนี้เนาะแต่ว่าเชื่อว่าคนที่ติดเดลต้ากับโอไมครอนคงไม่ติดเดลต้าคอนแล้วแหละ ถ้าติดเดลต้าคอนก็คงไม่ติดโอไมครอนกับเดลต้าแล้วป่ะ เลือกติดคนที่ติดแบบติดมาแล้วแล้วมาติดใหม่ก็ดีติดใหม่ก็คง แต่มันไม่ดีหรอกมันไม่มีใครอยากติดหรอกเนาะก็แบบ แต่เพื่อใช้ชีวิตแต่ทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องปรับตัวไปมากน้อยแค่ไหนเนาะสู้ๆนะคุณหนูเรามีคนที่แอบชอบไปบอกให้หน่อยใครครับ ใครไหนบอกสิ ไหนบอก สิครับ ใส่ชุดนี้ครบ7วันเลยพี่อู๋ แน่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 ชอบใครอ่ะ คุณนินจาชอบคนชื่อเจเลอร์หรือเปล่า พี่หวานสวัสดีครับ เธอจะได้ออกมาเมื่อไหร่ใกล้แล้วใกล้แล้วครับสวัสดีคุณไอซ์ด้วยนะฮะจีบพี่อู๋ต้องทำยังไง จีบพี่อู๋ง่ายนิดเดียวครับ ไม่บอกลองดู อะไรนะจะฟังครูแล้วพี่อู๋ไปพร้อมกันเก่งนะแยกโสตประสาท เมื่อไหร่พี่อู๋จะได้ออกไปสัมภาษณ์กับเพื่อนๆไม่เป็นไรอู๋สัมภาษณ์ from แบบ from home ไงเรา ในเมื่อเรา debut from home ได้การสัมภาษณ์ from home ไม่ใช่เรื่องยากเลยทุกคน ดีใจและยินดีด้วยนะพี่อู๋ชอบพี่อู๋นี้ต้องชื่อออฟโรดหรือเปล่า ไม่รู้อะครับ แต่ว่าถ้าแบบว่า มีอะไรเป็นของตัวเองก็คงต้องชื่อต้าอู่ครับ แซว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  อะไรนะครับออกพรุ่งนี้ได้แล้วเอ้ยดีใจด้วยนะครับคุณมิกพรุ่งนี้อู่ไปได้แล้ว什么说 for 一吗อ๋อ เพราะว่ามันสบายกว่าใช่ใช่认识มันแปลว่าอะไรอ่ะ因为我要告诉你，我还看那个汉字不太懂，因为如果你要跟我说中文，写一个拼音，拼音写一个拼音。อุ้ยพี่แคทสวัสดีครับโอ้แม่สาวน้อย จริงที่ใส่ชุดนี้เพราะว่าจริงๆผมเป็นประธานครับผมเป็นประธานนะเอาจริงคนไม่รู้จักหรือว่าเพื่อนแบบว่าที่ไม่ได้ดูรายการนี่ว่าเปิดมาก็ตกใจอยู่นะเอ้ยอะไรวะใส่ชุดธีมทำไมวะ เฟิร์ส ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยากให้เธอรู้ I miss you ประธานไร่จริงอูสาธุนะเป็นประธานโควิดต่างหาก อะไรประธานไร่ขิงประธานโควิดฮะ เป็นคนที่เข้าไปก่อนออกมาก่อน และก็หายช้าที่สุด คือมันสุ่มจริงๆนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ สู้ๆนะฮะกินยากินยากินยาช่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินยาก่อนตอนกลางวันนะครับเราต้องกินวิตามินซีนะฮะ เขายังไม่ทักมาเลย ร้องจีนหนึ่ง有福什么 อันเนี้ยอูอ่านได้แค่เนี้ย我爱你我也爱你们เชื่อในตัวฉัน แค่เพียงเชื่อในตัวฉันเธอไม่ต้องกลัวจะผิดหวัง ให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ก็เราไอดอลอะไม่พักเสียงเลยไงอุ้ยเสียงอูเหลือเยอะมากจริงๆมาทูเพลงนับดาวขอเวลา อยากเห็นตาม่วงเหรอเอาตาเหล่ไปดูก่อน เราจะได้เห็นเธอลดน้ำหนัก7 โลไหม ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ลดอยู่ครับขอโทษ ขอโทษที่ตุ้ยนุ้ยนะทุกคน ไม่น่ารักเหรอครับ พี่แตม <coughs> สวัสดีครับซีนี้ต้องกิน2 เม็ดครับพี่อู๋ เอาเหรอ มัน1,000 มิลลิกรัมเลยนะ มัน1,000 มิลลิกรัมเลยนะ เนี่ย เขาบอกมีกิน30วัน เหรอวะ หรือว่าอ๋อเขาให้กิน1 วัน 4 เม็ดป่ะใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกบ้างอ่ะ เนี่ยอ่านไม่ออก นี่ป่ะ1 วัน 4 เม็ดหรือว่า1 เม็ด 4 วันวะเฮ้ยไม่ใช่ดิ1 เม็ด 4 เวลา หรือว่าครั้งละ4 เม็ดวะทุกคน เกินตุ้ยนุ้ยแล้ว